ฤทธาคือบริษัทก่อสร้างรายได้หมื่นล้านที่ไม่รับงานราชการเลยฤทธาเป็นบริษัทก่อสร้างที่ก่อตั้งโดยคุณสุวัฒน์ เชาวปรีชาซึ่งเป็นอดีตวิศวะโยธาจุฬาปัจจุบันนี้ท่านเสียไปแล้วนะครับเมื่อปี หกห้า ฤทธาเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี สามสอง โดยคุณสุวัฒน์แล้วก็เพื่อนๆอีกสองคนคือคุณสุวัฒน์เนี่ยก็ผ่านประสบการณ์ในการคุมงานก่อสร้างมามากมายจนกระทั่งวันหนึ่งรู้สึกว่าเออมันต้องมีอะไรเป็นของตัวเองนั่นแหละก็เลยตัดสินใจสร้างฤทธาโดยช่วงแรกเนี่ยฤทธามีทุนจดทะเบียนแค่หนึ่งล้านบาทถ้าสมมติว่าจะไปประมูลงานไหนก็ตามมันประมูลไม่ได้ช่วงแรกเนี่ยฤทธาก็เลยต้องรับงานประเภท subcontract ก่อนแต่ฤทธาเนี่ยก็ทำงานเต็มที่กำไรน้อยช่างมันไม่เป็นไรแต่ขอสร้างชื่อก่อนเพราะฉะนั้นงานของฤทธาที่ทำออกมาเนี่ยโอ้โหเจ้าของงาน happy มากทำถึงและฤทธาเนี่ยสามารถสเกลบริษัทได้ไงต้องบอกแบบนี้ครับว่าคุณสุวัฒน์เนี่ยเขาก็วางแผนไว้นะครับว่าช่วงสิบปีแรกของการทำงานเนี่ยเขาเก็บเงินเก็บกำไรเนี่ยไว้อย่างเดียวเลยคือไม่ปันผลผู้ถือหุ้นเลยนะครับเพื่อพอมีเงินก้อนมากพอเนี่ยเขาจะเอาเงินนี้เป็นหลักประกันในการไปประมูลงานขนาดใหญ่ที่น่าสนใจคือฤทธาเนี่ยไม่ประมูลงานราชการเลยนั่นเป็นเพราะว่างานราชการเนี่ยเรื่องมากวุ่นวายแก้ไขอะไรก็ไม่ค่อยได้หรือคือมันแก้ได้แต่มันช้าแหละคุณสุวัฒน์ก็เลยมองว่าเอองั้นรับงานเอกชนดีกว่าสบายใจกว่ามีปัญหาอะไรก็คุยกันเลยว่าโอเคแก้ปัญหายังไงดีอะไรอย่างนี้ฤทธาเนี่ยมีจุดเด่นคือเป็นบริษัทก่อสร้างที่คุณภาพสูงปี๊ดมากๆนะครับคือฤทธามีหัวใจในการบริหารงานอยู่สามเรื่องด้วยกันที่เขาต้องคุมนะครับเรื่องแรกคือคุมเรื่องวิศวะก็คือการก่อสร้างนะเรื่องที่สองคุมเรื่องงบประมาณในการก่อสร้างเรื่องที่สามคุมเรื่องกฎหมายฤทธาเนี่ยวางแผนได้ดีมากเพราะฉะนั้นงานของฤทธาเนี่ยจะไม่มีงานประเภทที่ว่าสร้างไปสร้างมาเอาชิบหายแล้วงบเกินนี่หว่าต้องเบิกเงินเพิ่มหรือประเภทสร้างไปสร้างมาเอาชิบหายผิดกฎหมายนี่หว่าต้องรื้อตึกอีกหรือสุดท้ายคือสร้างไปสร้างมาได้งานกะฤทธาก็เลยถูกไว้วางใจจากบริษัทใหญ่